และเมื่อวานพอพูดถึงประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยผู้ฟังคะก็จะมีอยู่ประเด็นประเด็นหนึ่งละโอ้โหที่ยังคงเป็นข่าวต่อเนื่องกันอยู่นะคะผู้ฟังคะนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับดิวลับนั่นเอง เรื่องของดิวลับนะนะที่ทางคุณทักษิณเองเนี่ยออกมาตอบโต้เนี่ยนะคะคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะก็คุณทักษิณออกมาบอกเลยบอกว่าคงไม่โง่พอนะคะพรรคเพื่อไทยคงไม่โง่พอที่จะยกตำแหน่งนายกเนี่ยนะคะให้กับพลเอกประวิตรในขณะที่คงจะจำกันได้ว่าคุณภูมิธรรมเองเนี่ยนะคะก็ยังบอกเลยบอกว่าฝันกลางวันหรือเปล่าเรื่องนี้นะนะคะก็เลยเป็นประเด็นที่ถูกนำเอาไปถามนะคะถูกนำเอาไปถามพลเอกประยุทธ์ด้วย ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ไม่ตอบแล้วค่ะนะคะไม่ตอบบอกก็ว่าไป ในขณะเดียวกันนะคะพลเอกประวิตรเองก็โดนถามเหมือนกันคุณผู้ฟังคะพลเอกประวิตรเองเนี่ยนะคะก็ตอบสั้นๆบอกว่าตอบไปแล้วแต่ว่าตอบไปแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้ทำให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะกระจ่างในแง่ของคำตอบของพลเอกประวิตรแต่อย่างใดเลยคือพอผู้สื่อข่าวถามย้ำอีกบอกว่าจะชี้แจงเรื่องนี้หรือเปล่าพลเอกประวิตรก็จะตอบคำเดียวบอกว่าตอบไปแล้วพอถามอีกบอกว่าไอ้ที่ตอบไปแล้วเนี่ยมันหมายถึงว่าจะไม่ร่วมกับพรรค เพื่อไทยใช่หรือเปล่า พลเอกประวิตรก็ไม่ตอบอีกนะคะแล้วก็ขึ้นรถเดินทางกลับออกไปจากทำเนียบรัฐบาลทันที และก็ในช่วงเย็นเนี่ยนะคะพลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยพอถูกถามว่าได้พูดคุยกับคุณวิรัชหรือยังพลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่ได้คุยค่ะแล้วก็ถามกลับว่าแล้วคุณทักษิณว่ายังไงสื่อมวลชนก็เลยตอบไปบอกว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้โง่ที่จะมอบตำแหน่งนายกให้กับพรรคอื่นซึ่งพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ตอบนะคะแต่ว่าโบกมือปฏิเสธค่ะ ส่วนทางด้านตัวของคุณวิรัชเองผู้ฟังคะก็พูดในประเด็นนี้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมาจากการไปออกรายการทีวีช่องหนึ่งและก็ให้ความเห็นว่าในอดีตเนี่ยพรรคต่างๆอาจจะมารวมตัวกันแล้วก็ไม่รวมตัวกันหรือว่ารวมกันแบบหลวมๆแต่ว่ากรณีของคุณหมอชลน่านเนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ออกมาพูดในลักษณะว่ายอมไม่ได้เมื่อการเลือกตั้งปีหกสองตอนนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็เคยเสนอชื่อคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เป็นนายกเลยเอามาแข่งกับพลเอกประยุทธ์ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองก็มีแคนดิเดตนายกเนี่ยเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เป็นคุณชัชชาติและคุณชัยเกษมเพราะฉะนั้นก็ขอย้ำไปเลยว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันอาจจะซ้ำรอยได้เรื่องนี้ไม่ได้จบที่หัวหน้าพรรคแต่ว่าอาจจะมีจุดจบอีกทางหนึ่งปลายทางนั้นคำตอบสุดท้ายก็รู้กันอยู่ก็คือคุณทักษิณซึ่งท่านได้ออกมาตอบแล้วซึ่งก็ได้บอกไปกับทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายว่าขอไม่พูดในประเด็นนี้เพิ่มเติมแล้วค่ะนะคะขอไม่พูดในประเด็นนี้เพิ่มเติมแต่ว่าขอให้รอดูตัวเลขหลังวันที่สิบสี่พฤษภาคมก็แล้วกันก็เหลือเวลาอีกสี่สิบวันตัวเลขในวันนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดความชัดเจนว่าประเทศไทยนั้นจะเดินต่อไปยังไงตั้งรัฐบาลกันยังไงตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนค่ะ ทางด้านนะคะตัวของคุณภูมิธรรมเนี่ยนะคะทางคุณวิรัชเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าที่บอกคุณภูมิธรรมออกมาตอบโต้ผมว่าผมเนี่ยฝันกลางวันเนี่ยผมไม่ได้ฝันแต่มันอยู่ในเหตุผลของความเป็นจริง ซึ่งตัวเลขที่อยู่เนี่ยในผลโพลบางหน่วยงานที่ทำออกมาประเมินได้ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะมีตัวเลขเท่าไหร่ก็เป็นไปตามหลักการความจริงส่วนผลโพลต่างๆที่สำรวจทั้งประเทศที่ออกมานั้นเนี่ยมันคลาดเคลื่อนเยอะยืนยันว่าพลังประชารัฐวันนี้มีตัวเลขความเป็นจริงคือได้เกือบร้อยเขตและสสบัญชีรายชื่อประมาณอีกยี่สิบคนคุณวิรัชยังบอกอีกด้วยบอกว่าวันนี้เนี่ยบ้านเมืองได้ก้าวเข้ามาในอีกระบบหนึ่งแล้วไม่ใช่ว่าส่งเสาไฟฟ้าก็เป็นไม่ว่าจะส่งในนามพรรคไหนยอมรับเลยว่ากระแสเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญแต่ว่าการที่ผู้แทนอยู่ติดกับพื้นที่เนี่ยสำคัญเหมือนกันผู้สื่อข่าวก็เลยถามบอกว่าจากโพลที่พลังประชารัฐให้ความเชื่อถือเนี่ยไม่มีพรรคไหนได้แลนด์สไลด์ใช่หรือเปล่าคุณวิรัชบอกว่าไม่ใช่แลนด์สไลด์หรอกนะคะทางคุณวิรัชก็ยืนยันเลยค่ะว่าพรรคพลังประชารัฐนี้เชื่อเลยว่าจะไม่มีแลนด์สไลด์จากพรรคเพื่อไทย